แล้วพูดถึงประยุทธ์ตอนเช้าด้วย แล้วเมื่อวานผมดูพระท่านไอ เทศเรื่องเนื้อสัตว์เนี่ย องค์สามเนี่ยท่านประยุทธ์ท่านก็ตอนนั้นท่านเขียนหนังสือว่าไอ้แก้พ่อท่านอ่ะ ท่านก็แก้ประเด็นมาฮะ แต่ว่าสมัยก่อนนะฮะ บอกว่ามันเป็นพยัญชนะเพราะท่านตีความพยัญชนะผิด เดี๋ยวผมปิ้นให้อยู่ฮะสองหน้า
พยัญชนะ อะไร
นั่นแหละไอ้อุทิศสมังสะ
อืมท่านก็แปลพยัญชนะ
อ่าท่านแปล
ตาม หลักไวยากรณ์
เดี๋ยวให้พระท่านดู
อ๋อท่านประยุทธ์ประยุทธ์โตเหรอ
ครับ ตอนนั้นนะตอนสมัยสิบกว่าปีก่อนมั้งสิบยี่สิบปี
สมัย ก่อนมีเรื่องคดี Santi Asoke มั้ง
โอ้ยเหตุผลของเนื้อสัตว์เนี่ยมันเยอะ
ครับแต่ท่านเอา
ในประเด็นที่สิงหสูตรนะ
อ๋ออาจจะ
อาเจรกะสิงหสูตรนั่นก็ประเด็นนั้นก็ชัด เจ้าข้าเอ้ย สมณะโคดมฉันเนื้อสัตว์แล้วทั้งทั้งที่รู้ทั้งทั้งที่เห็นทั้งทั้งที่ได้ยิน
บอกว่าเขาก็แก้ว่าทั้งที่เจาะจงเนี่ยเอาใช้คำนี้อีกทั้งที่ฉันเธอสัตว์ทั้งที่เจาะจงข้ามาถวาย
ทั้งทั้ง อ่า
มีเราไม่
พระพระ
อ่า
รังเกียจ
พระพระพุทธเจ้า
อืม
อืม
คือใช้ประเด็นไอ้เข้าไอ้ข้อนั้นแหละที่อุทิศสะก็คือต้องเอ่ยชื่อ
อ่า
อืม อุทิศส่วนกุศลเนี่ย
เนี่ยเขาก็ไปแก้เข้าประเด็นนั้น
อืม
ใช่เราก็บอกแล้วว่ามันมีที่ไหนในพระยัญชนะบอกว่า ไปเจาะจงบุคคลคำว่าเจาะจงบุคคลนี่คุณแปลเป็นภาษา ว่าเจาะจงบุคคล ที่จริงแล้วนี่ในไวยากรณ์หรือในอะไรก็ตาม มันก็แปลได้ว่าการฆ่าโดยมีเจตนา สัจจิจจาหรืออุทิศสารแปลว่าเจตนา ปานังก็ชีวิต
ชีวิตตาโมโรมุโวโรเปตุง
อ่าชีวิตแล้วก็โมโลเปตุงก็ฆ่า
โว โวโรโวโร
โวโรเปตุงฆ่าสันจิตจะปานัง
ชีวิตตา
โวโรเปตุงชีวิตปานังชีวิตตาโวโรเปตุงชีวิตสัตว์ ชีวิตอะไรก็แล้วแต่แต่คนมีปานะสัตว์มีปานะจิตนิยามนั่นเอง ทำร้ายจิตนิยามนั่นเอง ผู้ใดไปทำร้ายสัตว์ไปทำร้ายสัตว์ จิตนิยาม ชีวิตจิตนิยาม ชีวิตตังปานาชีวิตตัง จะผู้ใดไปทำร้ายชีวิตที่เป็นจิตนิยาม ไม่ใช่พีชนิยาม ชีวิตที่เป็นจิตนิยาม นะ เคยผมก็เคยเขียนเรื่องปานาเนี่ยปาปานังเนี่ย เป็นชีวิตที่เป็นโต อยู่ไหนแล้วไม่รู้ ลึกซึ้ง เทียบกับ เทียบกับ จะเทียบกับพืชหรือเปล่าจำไม่ได้
ทางเอกมั้ง
เออ นะ เพราะงั้นถ้ามีจิตจงใจ สันจิตจาหรืออุทิศแปลว่าเจตนาจงใจที่จะ ชีวิตสัตว์ชีวิตจิตนิยามตายถูกฆ่า ไม่ได้ว่าฆ่าบุคคลเพื่อบุคคลนั้นบุคคลนี้ไม่มี
เจาะจงปาดคออย่างนี้นะ
แต่เนี่ยแต่แต่
ไม่มี
แต่เขาแปล
เจาะจงยิงนะ
เขา
อ่า
เมื่อคืนเมื่อคืนเขาออกชัดว่ามีคนไปฆ่า
ไปแปลเข้าข้างอย่างนั้นเนี่ยฮะ นั่นแหละแปล
อ่า
มันสัตว์ไม่ตายเองอ่ะ
ว่าจะ
ใช่มีคนฆ่าไม่ใช่สัตว์ตายเองหนึ่งสองไม่ได้เดนสัตว์กิน
มีคนฆ่า แล้วมันสู้กันตาย
สัตว์นี้ตายเพราะคนเนี่ยเจตนาจิตมีจิตฆ่า
อันนี้แหละ
ก็อธิบายชีวกสูตรอีกห้าข้อ ให้ชัดเจนว่าเริ่มต้นตั้งแต่มีจิตจ่อความเจตนาว่าไปเอา ไปเอาสัตว์นั้นมา กล่าวชื่อสัตว์นั้น ข้อที่หนึ่งบาปแล้ว มีเจตนาไปจับสัตว์มา แล้วผมก็ขยายความว่าสัตว์มันอยู่ของมัน ตามวิบากของมัน อย่าไปเอามาวุ่นวายอย่าไปจับมาจะจับมาเลี้ยงจับมาขยายความย้อนกลับหมดเลย ให้เอาเพชรใส่คอเอาให้นอนแอร์อะไรก็ว่าไปหมดแล้ว สอนอีกอย่างนั้นยิ่งทำให้บาปหนักเข้าไปอีกเพราะยิ่งเสียสัตว์
อืม
สัตว์มันอยู่ตามธรรมชาติวิบากของมันมันจะได้ใช้วิบาก
ก็อยากเป็นสัตว์ต่ออย่างนั้น
อ่ามันนี่มันไม่ได้ใช้วิบากแล้วมันกลายเป็นเสียสัตว์อีกเสียนิสัยอีก
อ่า
อ่าแล้วก็ไปเชื่อมวิบากกับคนอีกต่อไปอีกลุงนางเข้าไปอีก
อืม
ก็อธิบายไปหมดทุกมุมแล้วนะ นะเพราะงั้นยิ่ง อันนี้เราว่าหมดสุดแล้วห้าข้อเนี่ย นะ ในห้าข้อนี่นะ คน เป็นตัวประธานเนี่ยห้าข้อในประธานเนี่ยเป็นตัวประธานไม่ใช่คนฆ่า
ครับไม่ใช่คนฆ่า
ไม่ใช่คนกิน แต่เป็นคนมีกิริยาต่อทำสัตว์นี่กับผู้อื่น
ฮะ
หนึ่งทำกับสัตว์เองตาย
เอ่ยชื่อสัตว์นั้นไปเอามา
เจอชื่อสัตว์ใครก็ไปผูกคอมา สามสั่งฆ่า
ครับ
ไม่ได้ฆ่าเองนะ สี่เขาลงมือฆ่า
ตาย
ห้า
ตายสมใจ
เอาไปถวาย
เอาไปถวาย
เอาไป
อันนี้แหละคุณอาจจะลงมือเองหรือไม่ลงมือเองก็ตามใจ จะให้คนเอาไปถวายหรือคุณเอาไปถวายเองถ้าคุณจะทำมันมีอันห้าข้อห้าข้อเดียว ในประธานกิริยากรรม ในห้าข้อเนี่ย
บาปไม่ใช่บุญนะฮะ
อ่าในห้าข้อเนี่ย คุณก็ดูว่าใครเป็นประธานใครเป็นกิริยากิริยารู้แล้วห้าข้อนี้บอกกิริยาหมด ใครเป็นประธาน ใครเป็นกรรม ข้อหนึ่งสองสามสี่สัตว์เป็นเป็นกรรม สัตว์เป็นกรรม
ฮะ
เพราะงั้นคนเป็นประธานนี่คือคนคนนี้แหละ
คนสั่งฆ่า
มีข้อห้าเท่านั้นน่ะ
คนที่ออกชื่อแล้วก็สั่งฆ่า
ที่พระพุทธเจ้าเป็นกรรม
น่าทุกอย่างเลยคนที่ออกคือคนที่สั่งฆ่า แม้แต่ลงมือฆ่า คุณไปทำเองเหรอ
ไหนสั่ง
อ่า ลงมือฆ่าสั่งฆ่า สัตว์ที่ถูกฆ่าในสำนวนในภาษา
ถูกลากไป
สัตว์ที่ถูกฆ่าย่อม
โทษทรมาน
ทุกโทมนัสทรมานและตายสัตว์ที่ถูกฆ่าตายย่อมทุกข์ทรมานโทมนัส ข้อที่สี่ข้อที่ห้า
เอาไปทำคั่วกลิ้งถวาย
แล้วนำไปถวาย เอาไปถวาย
พระเจ้า
เพื่อให้ติดในเนื้อสัตว์ยินดีในเนื้อสัตว์ ซึ่งเป็นอกัปปิยะ
ครับเป็นสิ่งไม่ควร
เป็นสิ่งไม่ควรเลยให้เกิดอัตสาทะกับอาหารเนื้อสัตว์ ซึ่งเป็นอกัปปิยะเป็นสิ่งไม่ควรกระทำเลยในมนุษย์ที่จะเอาเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นข้อห้าข้อเดียวนี้ขยายความได้ว่า คนเอาเนื้อสัตว์เอาอาหารเนื้อสัตว์ไปถวายสงฆ์ไปถวายพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งไม่ควรเลยบาปเป็นอันมากไม่ใช่บุญ เป็นสิ่งไม่ควร
หวังจะให้ท่าน
จิตใจในรส
อร่อย
อร่อย
อ่า อัสสาทะเพื่อให้รสอร่อยเพื่อให้เพื่อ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 ให้รสอร่อยเพื่อให้
จะได้มา จะได้มาให้หวยเรา
เพื่อให้ยินดีเพื่อให้รสเพื่อให้ติดอร่อยให้ยินดี
ให้ยินดี
จะตัวเองได้มา
ซึ่งไม่เป็นสิ่งสมควรอัปกัปปิยะ
ครับ
นะ ซึ่งมันชัดเจนมากเลยในในในเนี่ย อันนั้นหนึ่งสองสีหสูตร ที่บอกว่าเจรกะไปเทตโกนเวิร์กเวกเวกเวก ตถาคตพระสมณโคดมฉันเนื้อสัตว์แล้วทั้งทั้งที่รู้ว่าสีหสูตรสั่งให้คน ไปซื้อมาจากตลาดแล้วมาปรุงเนื้อสัตว์ถวายตอนเช้า พระสมณโคดมก็ยังฉันเนื้อสัตว์ ผมก็เคยอธิบายไปถึงว่า ไอ้เจรกะมันไปเห็นเหรอ ว่าพระพุทธเจ้าฉันหรือไม่ใช่สมมุติว่าสีหสีหบดีเนี่ยสีหบดีเนี่ย จะ ถวายเนื้อสัตว์ จริง จะถวายเพราะเขาเป็นอเจลกะ สีหะเขาไม่รู้เรื่อง แม้จะเป็นคนถวายเนื้อสัตว์จริง แต่รู้เลยว่าพระพุทธเจ้าท่านฉันหรือเปล่าท่านเอาเข้าปากไหม
ไม่ได้เขียนไว้นี่
ไม่ได้เขียนไว้ไม่ได้มีใครไขรายละเอียดอันนี้ มีอาหารเนื้อสัตว์แล้วก็ต้องมีอาหารอื่นไม่มีอาหารอื่นท่านก็ฉันแต่ ข้าว ก็จบ เหมือนเรา ก็ไม่เป็นไร
มีเป็นประเด็นที่พระนั้นเคย
เราก็เคยเขาถวายเนื้อสัตว์มาเราก็เคยเราก็ไม่ฉันเรียกดีไม่ดีก็เขี่ยมันไม่มีอะไรเลยก็
เคยอธิบาย
เจเคีย
เจ๊เขี่ย
เจ๊เขียเจ๊เขีย
เราก็เคยกัน
แต่ประเด็นประเด็นเนี้ยพระนั้นเคย
สุดท้าย
เคยอธิบายไว้บอกว่า คือปกติเนี่ย พุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ฉันเนื้อสัตว์อยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ไปโพลธนาพระเจ้าฉันเนื้อสัตว์เนี่ย
ก็ถูกแล้วไงที่อธิบายเมื่อกี้เนี่ย
เอ่อ ที่เขาโพลธนาเนี่ยหวังจะ
Discredit
ดิสเครดิตพระพุทธเจ้าก็พูดคำนี้ด้วย
ดิสเครดิตพระเจ้า
และถ้าเผื่อว่าพระพุทธเจ้าท่านฉันเนื้อสัตว์อยู่เป็นปกติ
ซึ่ง ครับ
ถ้าฉันเนื้อสัตว์อยู่เป็นปกติ
จะไปโพลธนาทำไม
ไปโพธนาทำไมจะได้คะแนนอะไร
ไม่ดี อ่า
บอก
อ๋อท่านกินอยู่แล้ว
ก็ใช้อาตมาผมก็ใช้คำหนักด้วย
อ่า ปกติ
เขาก็บอกว่าไอ้บ้าไปตะโกนอะไรก็พระพุทธเจ้าก็ฉันเนื้อสัตว์อยู่เป็นปกติอะ
อ่า
ไปตะโกนว่าท่านทำไม
อ่า ไม่เห็นเจออะไร
ไม่เห็นจะประคบไม่มันมีเปลี่ยนแปลงไม่ผิดประหลาดอะไรก็ท่านก็ฉันเนื้อสัตว์อยู่เป็นปกติอะ ก็แสดงว่าเขาไปโพลธนาที่จะได้แต้มก็ตรงที่ว่า
พระเจ้า
พระพุทธเจ้าต้องไม่ฉันเนื้อสัตว์
อาจจะพลาดหรืออะไร
อ่า
นี่เขาไปเลี่ยงบาลีแบบว่าว่าพระเจ้าฉันเนื้อที่เจาะจงถวายพระเจ้านี่
อืม
คือเขาไปเลี่ยงอะ
นั่นแหละก็คำว่าถวายบุคคลนี่แหละ
หาวิธี นั่นแหละ
เอาคำว่าบุคคลเข้ามาใส่เข้าไปอีกว่าถวาย
นั่นแหละ
มีมีกรรมมีตัวบุคคลเป็นกรรม อันนี้เรื่องเรื่องนี้นี่มีสัตว์เป็นกรรม กับมีพระพุทธเจ้ากับพระสาวกเป็นกรรม เพราะฉะนั้นเขาก็ไปแปลงภาษานี่แหละคือสิริมหามายา ว่า พระสาวกหรือพระพุทธเจ้านั่นแหละ ที่เขาเจาะจงฆ่าสัตว์นี่ถวายพระพุทธเจ้าหรือถวายสาวกนั่นแหละ พระสาวกหรือพระพุทธเจ้าฉัน บาป
อืม
เพราะว่าเขาฆ่าเฉพาะ เจาะจง
พระพุทธเจ้า
นี่สีหบดีไปซื้อจากตลาด
อืมไม่ได้ฆ่า
ในนั้นบอกให้บริวารไปซื้อมาจากตลาด
ไม่ได้ฆ่าเจาะจง
ไม่ได้ฆ่าเจาะจง ถ้าจะว่าแล้ว
อ่า อันนี้ก็ชัดเจนอีก
อ่าถ้าอันนี้ก็ชัดเจนขึ้น
อ่า
อ่าถ้าบอกว่าเจาะจงจึงบาปตามที่คุณพูดกัน
งั้นต้องไปบอกแต่เพชฌฆาตเลยว่าเพชฌฆาตก่อนฆ่านี่คุณฆ่าถวายพุทธเจ้าเขาต้องไปพูดตั้งแต่ลงฆ่าสัตว์
อืม <laughs>
อืม
อันนี้ไม่ได้พูด
ยุ่ง
อันนี้ก็ชัดขึ้น
อ่า
อ่าเพราะงั้นถ้าบอกว่าคุณจะตีความเจาะจงผู้นั้นฉันไม่ได้บาป เพราะคุณพูดจริงนี่เจาะจงบุคคล อ่าจึงฉันไม่บาปเพราะฉะนั้นถ้าเจาะจงบุคคล ก็นี่เขาไม่ได้ฆ่าเจาะจงพระพุทธเจ้าไม่ได้ฆ่าเจาะจงเขาขายอยู่ตลาด
อ่า ไอ้โรงฆ่าสัตว์มันก็ฆ่าสัตว์ไป
สีหะไปซื้อมาจากตลาดให้บริวารไปซื้อมาจากตลาดมาทำอาหารมันชัดหมดทุกอย่างอ่ะ
เขาอาจจะแก้ว่าเนี่ยก็ไปซื้อสัตว์เป็ดเป็นๆมา แล้วก็มาฆ่าที่บ้าน
ไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> อันนี้ถ้าเขาจะแบบเลี่ยงไม่
ไม่มีบอกว่าไปซื้อเนื้อสัตว์มาจากตลาด
ใช่เนื้อสัตว์ไม่ได้ซื้อสัตว์เป็นๆมาฆ่า
อ่า
<laughs> โอ้โหอันนี้สนุกเลย
โอ้
คนมันจะหาเรื่องกินมันจะหากินได้แหละ
มี มีอีกประเด็นหนึ่งที่ที่เขาแปลบอกว่า มาบริสุทธิ์สามอย่างก็คือไม่ได้เห็นไม่ได้ยินแล้วก็ไม่รังเกียจ
ไม่สงสัย
ซึ่งซึ่งความจริงมันแปลผิดนะ เขาเขาไปแปลว่าไม่รังเกียจ จริงข้อสามเนี่ยมันเป็นสงสัย
สงสัย
เขาไปแปลว่าไม่รังเกียจเพราะเขาไม่รังเกียจอยู่แล้วมันชอบกินอ่ะไม่รังเกียจอยู่แล้ว เออ
ไอ้คนจะกินมันก็
สงสัยว่าเขาคนฆ่าสัตว์นี่เป็นปมัตตวังสาหรือ
อ่า
ครับ
เปล่า
ครับ
เป็นเดนสัตว์กินหรือเป็นสัตว์ตายเองหรือเปล่าเป็นปมัตตวังสาหรือเปล่าสงสัยตรงนี้เท่านั้น
อ่า
ไม่ใช่รังเกียจหรือไม่รังเกียจสงสัยว่าเออ ก็ไม่เห็นนี่ไม่ได้ข่าวนี่แล้วแล้วมันเป็นปวัตตวังสาหรือเปล่า เออเป็นวัตตวังสา
โอ้ยเนื้อ ที่ขายในตลาดทั่วไปมันจะเอามา สัตว์ตายเองที่ไหนเล่ามันก็ฆ่า
มันไม่ไม่มันไม่ได้ฆ่าเจาะจงด้วย
ไม่มีหรอก
มันฆ่าทั้งนั้นแหละ
มันขาขายทุกคนมา
โตมียี่ห้อว่าซีพีอยู่เงี้ยมัน
ซื้อเงินมาขายหมด
นครปฐมนะเพียบเลย <laughs> โรงฆ่าสัตว์
จะไม่นั่นได้ไง
เออเอา
โรงฆ่าหมู
มันพูดไม่รู้แล้วไม่รู้จบก็เอาเถอะไม่เป็นไรเราก็อธิบายไปใครจะกินไม่กินก็กรรมใครกรรมมัน วิบากใครวิบากมัน
เขาก็ใช้เหตุผลนี้เหมือนกันครับ
นะพูด
อ่าเขาบอกว่า
ก็กินเลยเออ
ก็กินไปบอกว่าเออ
ไม่ได้กินเนื้อกิน
สุดท้ายเราคุณจะกินก็กินไปเถอะเพราะเรื่องของคุณคุณพูดยังไงคุณก็จะกินนะคุณก็กินไป
ว่า
อืม
เราจะไปไปรับกรรมรับเบวิบากอะไรกับคุณ
เราไม่กินกับคุณหรอก
คุณจะกิน